อันนี้คือเรื่องของการแต่งกายแล้วก็ สามารถใส่นาฬิกาได้นะคะนาฬิกาข้อมือใส่ได้สร้อยที่แขวนพระใส่ได้นะคะแต่เครื่องประดับไม่ได้ ต่อไปคือเป็นการรักษาเวลาอย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะเรามีการปฏิบัติกันอยู่ที่4ช่วง4ช่วงของการปฏิบัติคือตั้งแต่ 4:30 ถึง 7 โมงเช้า ช่วงที่2คือ เวลา 8:30 ถึง 11 โมงแล้วก็ช่วงที่3 บ่าย 2ถึง 5 โมงเย็นช่วงสุดท้ายคืออย่างช่วงเวลานี้ค่ะ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็จะมาเทศนาธรรมแล้วก็ตอบคำถามที่ท่านถามเอาไว้นะคะนั้นขอให้แต่ละช่วงให้ท่านเตรียมตัวมาให้พร้อม นะคะตรวจตาเรียบร้อยก่อนนะคะว่าท่านแต่งตัวเรียบร้อยแล้วติดบัตรเรียบร้อยแล้วไม่ลืมของไม่ลืมย่ามไม่ลืมกระเป๋าไม่ลืมขวดน้ำนะคะแล้วก็ออกมาจากห้องคราวเดียวเลยค่อยๆเดินมาจะได้ไม่ต้องรีบค่อยๆเดินมา แล้วก็วางขวดน้ำวางสัมภาระวางถุงผ้าวางย่ามวางกระเป๋านะคะไว้ที่ด้านหลังที่โต๊ะวางน้ำไม่มาวางไว้ข้างตัวข้างตัวเราไม่ควรมีอะไรเลยเพื่อให้เป็นไม่ให้เกิดสิ่งที่อาจให้เกิดเสียงดังได้นะคะ ขอให้ทุกท่านตรงเวลาตามเวลาที่กำหนดควรจะขึ้นมาหลังจากที่ระฆังตีแล้วนะคะออกจากห้องพักได้เลย เวลาระฆังตีก่อนเวลาเริ่ม15นาทีก็ขอให้ท่านออกจากห้องพักจะได้ค่อยๆเดินไม่รีบร้อนนะคะก่อนออกมาก็ปิดไฟปิดน้ำปิดพัดลมหันไปดูทีว่าท่านปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก่อนออกจากห้องนะคะ เมื่อถึงห้องมาถึงที่ธรรมศาลาแล้วก็ขอให้ท่านนั่งประจำที่นั่งได้เลย เพื่อที่จะได้ธรรมกรจะได้ดูว่าท่านใด ยังขาดอยู่จะติดตามมาเพื่อที่จะเริ่มปฏิบัติพร้อมเพรียงกันนะคะ ตอนนี้ทางศูนย์ให้จัดเป็นเก้าอี้นั่งตามเบอร์นะคะท่านนั่งตามเบอร์เก้าอี้นั่งทุกท่านเมื่อก่อนอาจจะมีคนที่ขอนั่งพื้นบ้างบางท่านนั่งเก้าอี้บ้างตอนนี้เราก็เลยว่าเป็นเก้าอี้ไปหมดแล้วกันนะคะแต่หากท่านใดที่จะสะดวกนั่งแบบพื้นก็สามารถที่จะเอาอาสนะลงมานั่งกับพื้นที่หน้าเก้าอี้ของท่านได้นะคะบางทีท่านอาจจะเมื่อท่านก็ขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้หากท่านต้องการที่จะนั่งแบบว่าอย่าสบายมากเดี๋ยวเราจะเผลอเพลินก็ลงมานั่งกับพื้นได้แต่หน้าเก้าอี้ท่านเท่านั้นนะคะไม่เอาอาสนะไปนั่งตามเสาตามข้างขอบทางต่างๆนั่งได้เฉพาะที่นั่งของท่านเท่านั้นนะคะเมื่อนั่งเสร็จแล้วจะออกจากเก้าอี้ก็เอาอาสนะกลับไปขึ้นไว้ที่เก้าอี้ให้เรียบร้อยนะคะ การนั่งประจำที่นั่งทั้งที่บนธรรมศาลานี้นะคะแล้วก็ที่ทานอาหาร อาจจะเป็นบางประการบริเวณที่ที่ท่านนั่งนั้นอาจจะมี มดมีแมลงมีอะไรซึ่งทำให้ท่านไม่สามารถนั่งที่นั่นได้ก็หากจะเปลี่ยนที่นั่งขอให้บอกกับทางแม่บ้านข้างล่างนะคะจะได้หาที่นั่งที่สะดวกให้กับท่านมากขึ้นอย่าเปลี่ยนที่นั่งกันเองอย่าเคลื่อนย้ายเก้าอี้เองนะคะส่วนภาชนะที่เตรียมไว้ให้ก็ตามเบอร์ของท่านอยู่แล้วล้างแล้วก็คว่ำที่โต๊ะนะคะอย่างที่เคยปฏิบัติส่วนก่อนที่จะไปล้างก็คัดแยกขยะนะคะมีอยู่4ถังคัดแยกขยะให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะไปล้างหลังจากล้างแล้วก็ดู อ่างที่ท่านล้าง นะทำความสะอาดอ่างให้เรียบร้อยไม่ควรจะมีเศษอาหารหลงเหลืออยู่ในอ่างนั้นเพราะผู้ที่มาใช้ต่อก็จะดูไม่ค่อยจะสะอาดเท่าที่ควรในการที่จะใช้ต่อนั้นขอให้ดูความสะอาดตรงนั้นด้วยนะคะส่วนถ้าท่านต้องการจะบ้วนปากล้างหน้าแปรงฟันก็ไปที่ห้องน้ำนะคะไม่ควรที่ใช้ตรงอ่างล้างจานในการที่จะทำกิจเหล่านี้นะคะ วันนี้เราไม่มีผู้ปฏิบัติชายแต่เรายังแบ่งเขตนะคะเรายังแบ่งเขตอุบาสกอุบาสิกาเช่นเดิมก็ขอให้ท่านผู้ปฏิบัติหญิงทุกท่านนะคะอยู่ในเขตของท่านเพราะว่าเขตต่อไปนี้ก็เป็นของพระภิกษุสงฆ์ที่จะใช้ในการที่จะทำกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านบนนู้นนะคะส่วนทางผู้ปฏิบัติหญิงก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะอย่าให้เกินขอบไม้เท่านั้นเอง สอบอารมณ์ยังมีเช่นเคยค่ะเรามีการสอบอารมณ์แต่ว่าการสอบอารมณ์จะไม่มีความแน่นอน <laughs> ความแน่นอนคือว่าอาจจะเป็นบางช่วงช่วงเช้าก็ได้ช่วงบ่ายจะได้ช่วงเย็นช่วงค่ำได้หมดทุกช่วงฉะนั้นขอให้ท่านพร้อมนะคะในการที่จะถูกสอบอารมณ์นะคะเพื่อที่พระอาจารย์จะได้มาแนะนำนะคะแนะนำในสิ่งที่ท่านปฏิบัติแล้วก็ดูความก้าวหน้า ความก้าวหน้าในการเจริญสติในการเจริญกรรมฐานของท่านว่าท่านติดขัดตรงไหนความก้าวหน้าไปถึงเพียงไหนแล้วเพราะแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะพระอาจารย์จะต่อยอดให้แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ท่านยังมีปัญหาอยู่ ในห้องสอบอารมณ์ไม่คุยกันนะคะมีเก้าอี้มีอาสนะอยู่หากเป็นการสอบอารมณ์ที่เป็นการสอบอารมณ์แบบนั่งก็ใช้อาสนะมานั่งแต่ถ้าท่านใดไม่สามารถจะนั่งอาสนะได้สามารถใช้เก้าอี้สีชมพูในนั้นมานั่งได้นะคะเราสอบอารมณ์กันทั้งจงกรมแล้วก็ การนั่งสมาธินะคะในห้องสอบอารมณ์ท่านสามารถสอบถามพระอาจารย์ได้ถึงปัญหาในการปฏิบัติข้อสงสัยทุกประการในนั้นสอบอารมณ์ก็สามารถเปิดวาจาได้กับพระอาจารย์เท่านั้นนะคะไม่คุยกันเองนะคะ การปฏิบัติในชั่วโมงอธิษฐานนะคะคอร์สเข้มก็จะมีชั่วโมงอธิษฐานเช่นเคย4วันแรกเน้นเดิน4วันหลังเน้นนั่งนะคะแล้วก็จะเน้นพรุ่งนี้เราจะไม่มีนะคะชั่วโมงอธิษฐานเราจะมีในวันต่อไปในวันที่2ของการปฏิบัติจะเริ่มชั่วโมงอธิษฐานช่วงเช้าและช่วงบ่าย ช่วงครั้งละ1ชั่วโมง ขอให้ท่านเตรียมพร้อมนะคะชั่วโมงอธิษฐานเป็นการฝึกอย่าง ให้ท่านมีสติในการต่อเนื่องในการปฏิบัติเดินจงกรม1ชั่วโมงไม่หยุดนะคะถ้าช่วงการที่เป็นชั่วโมงที่ฐานของการนั่งคือนั่ง1ชั่วโมงไม่ลุกเลยงั้นก็เตรียมตัวเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเข้าสู่ชั่วโมงอธิษฐานเราจะได้ไม่พลาดโอกาสในการเจริญสติอย่างต่อเนื่องได้1ชั่วโมงเต็มหากท่านใดหมดชั่วโมงอธิษฐานแล้ว มีความเจริญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านจะเดินต่อ2ชั่วโมง3ชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะขอให้ท่านพ้น1ชั่วโมงไปให้ได้นะคะขอให้มีความเพียรอย่างต่อเนื่องในชั่วโมงอธิษฐาน ในช่วงของธรรมบรรยายที่พระอาจารย์มาในทุกวันนะคะช่วง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนี่ยพระอาจารย์ก็จะมาบรรยายธรรมถึงเรื่องของ ธรรมะนะคะที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาในการที่จะเข้าสู่นะคะเข้าสู่เรื่องของวิปัสสนาเข้าสู่การเจริญสติเจริญปัญญาขอให้ท่านตั้งใจฟัง แม้วันนี้ไม่รู้เรื่องท่านต้องรู้เรื่องสักวันหนึ่งนะคะเพราะทุกท่านมาหลายครั้งแล้วนะคะคำแรกอาจจะไม่เข้าใจฟังครั้งที่2ครั้งที่3เชื่อว่าความเพียรในการฟังของท่านจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งใจฟังเราไม่จดนะคะไม่จดแล้วไม่ลุกจากที่นั่งในระหว่างที่พระอาจารย์กำลังบรรยายธรรมอยู่นะคะหากท่านใดไม่เข้าใจกลับไปฟังทบทวนได้ใน Facebook นะคะฟังย้อนหลังสามารถที่ทบทวนได้ตลอดเวลาว่าพระอาจารย์พูดในประเด็นนี้อย่างไรบ้างซึ่งพระอาจารย์ก็จะพูดซ้ำๆนะคะ ถึง ข้อหลักธรรมที่สำคัญมากเป็นแก่นจริงๆ ที่พระอาจารย์ เอามาแล้วมาให้เราฟังนั้นขอให้ตั้งใจฟังนะคะแม้จะเป็นบาลีบ้างแต่เชื่อว่าถ้าทุกท่านไปศึกษาต่อจะทำให้ท่านปฏิบัติได้ดีขึ้นนะคะตั้งใจฟังนะคะช่วงที่พระอาจารย์มาแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีคำถามนะคะคำถามของท่านเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ปฏิบัติท่านอื่นนะคะบางทีเราอาจจะคิดว่าคำถามของเราจะทำให้รู้สึกว่าคนอื่นเขารู้สึกมาถามทำไมอย่างนี้มันไม่ใช่เลยทุกคำถามมีค่านะคะทุกคำถามมีค่า ท่านถามไม่ทันในห้องสอบอารมณ์ก็เขียนคำถามนะคะเพื่อพระอาจารย์จะได้มาขยายความนะคะในทุกๆคำถามเนี่ยในช่วง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะคะมีอะไรก็เขียนคำถามขึ้นมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้อปฏิบัติทั่วๆไปนะคะ ช่วงที่เราจะเห็นมีพระภิกษุสงฆ์นั่งอยู่ด้านหน้านะคะพระอาจารย์ยังไม่มาช่วงที่พระอาจารย์มานะคะเราจะ พระภิกษุสงฆ์ท่านจะกราบพระอาจารย์ก่อนช่วงนั้นเราก็พนมมือเฉยๆอย่าเพิ่งกราบนะคะเมื่อท่านกราบเสร็จแล้วท่านไม่หันมานะคะท่านกราบเสร็จแล้วพอท่านกราบสามครั้งเสร็จเราก็ก้มกราบพร้อมกันนะคะก้มกราบพร้อมกันอันนี้คือการกราบตอนที่มาส่วนการกราบลาพระภิกษุสงฆ์ท่านจะกราบพระอาจารย์พอกราบเสร็จท่านจะหันกลับมาหาเราพอท่านหันกลับมาแล้วเรากราบลาพระอาจารย์พร้อมพระภิกษุสงฆ์พร้อมกัน เป็นจังหวะแบบนี้นะคะนี่คือการกราบพระ นะคะ การนั่งก็ขอให้นั่งให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดท่านนั่งตรงพื้นก็ไม่เอาขาชี้มาทาง พระพุทธรูปนะคะเราก็ต้องสำรวมนะคะสำรวมกายทุกอย่างนะคะนั่งให้เรียบร้อยท่านใดที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อยังไงปวดแขนปวดขาปวดอะไรขอให้พักด้านหลังนะคะถ้าท่านจะ เป็นนวดไปอะไรขอให้ด้านหลังนะคะจะได้ดูไม่ ดูเราสำรวมตลอดเวลาในการปฏิบัติด้วยนะคะ การปิดเปิดไฟนะขอให้เป็นหน้าที่ของธรรมบริกรนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยปฏิบัติอย่างเดียวเลยแต่หากว่าธรรมบริกรดูแลไม่ทั่วถึงไม่สามารถเปิดไฟเปิดพัดลมได้ตามที่ท่านต้องการได้สามารถที่จะเขียน คำบอกนะคะคำบอกความช่วยเหลือได้ว่าตำแหน่งนี้พัดลมไม่ถึงนะคะขอเพิ่มอีกหน่อยตำแหน่งนี้พัดลมแรงไปนะคะช่วยปรับให้หน่อยอย่างเงี้ยได้นะคะแต่อย่าไปปรับหรือไปเปลี่ยนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหรือพัดลมก็ตามนะคะขอให้บอกพระมิกรจะไปดูแลให้ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะระหว่างที่ปฏิบัติอยู่ หากคิดว่าเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้วนะขอให้รีบบอกนะคะอาจจะต้องแยกตัวไปเพื่อแบบที่ห้องพักหรือต้องหาหยุกยากินท่านใดที่เริ่มมีอาการไอต้องการแมสต้องการหน้ากากอนามัยก็ขอให้บอกนะคะขอให้สวมแมสถ้าเกิดมีอาการเริ่มอาการไอนะคะเพื่อที่จะ เป็นที่ ทุกท่านได้อยู่ร่วมกันอย่างสบายใจนะคะอยู่ร่วมกันสบายใจ เจ็บไข้ได้ป่วยบอกได้นะคะต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบอกได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝนตกบ่อยๆนะคะท่านที่เดินมาจากอาคารฝั่งนู้นขอให้ระวังนิดนึงเราเวลาเดินลงบันไดอะค่ะมันจะมีทางต่างระดับเพราะตรงนั้นก็จะมีการลื่นล้มกันหลายครั้งขอให้เดินมาช้าๆไม่ต้องรีบมันนึกบอกว่าให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็หยิบข้าวของให้เรียบร้อยค่อยๆเดินมาพิจารณาตัวเองในการก้าวย่างก้าวย่างก้าวเดินทุกครั้งนะคะไม่ประมาทในการเดินมีสติกับการเดินจะได้ไม่ลื่นล้มนะคะอันตรายค่อยๆเดินขึ้นมาเมื่อมาถึงที่อาคารนี้แล้วการถอดรองเท้าก็ขอให้จัดวางให้เป็นระเบียบเพราะถ้าเกิดท่านต่างคนต่างวางก็จะทำให้ทุกคน บางทีมันมืดอะค่ะคนข้างหลังมาก็จะสะดุดรองเท้าที่ท่านวางเอาไว้ล้มอีกนะคะช่วยๆกันนะคะช่วยๆกันดูแลนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันดูมืดไปไม่ปลอดภัยยังไงก็เขียนบอกพระมหามิกรได้นะคะจะได้เข้าไปดูบริเวณนั้นตำแหน่งนั้นนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเดี๋ยวเราต้องปิดวาจากันแล้วจะถามตอนนี้เลยก็ได้นะคะว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ เอานี้มาเอามาไว้ที่ห้องพักได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีใครติดขัดอะไรไหมคะอย่าถามตอนนี้ก็ได้นะคะ คิดว่าไม่มีนะคะคิดว่าไม่มีเพราะทุกท่านเคยมากันแล้วนะคะก็หวังใจว่า ครั้งนี้นะคะก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะในการที่ท่านมาเจริญสติปัฏฐานสติปัฏฐานภาวนาจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ความก้าวหน้าของท่านขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเส้นทางที่ท่านมุ่งหวังไว้นะคะว่าทุกคนมีความตั้งใจอย่างสูงก็ขอให้ระยะเวลา8วันนี้นะคะเป็น8วันที่มีค่าแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านรักษาระเบียบอยู่ร่วมกันภายใต้กฎระเบียบจนถึงวันเปิดวาจานะคะเดี๋ยวเราก็ รอสักพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะรอพระอาจารย์มาก่อนแล้วเราค่อยขึ้นกรรมฐานนะคะแล้วก็เข้ามาสู่การ ถือศีล8กันนะคะ ช่วงนี้ท่านบางได้มีอะไรเสริมไหมคะ ยังพอมีเวลา